อ๋อผมชื่อทวีสุขเกษมนะครับ ชื่อบริษัทที่ทำงานก็บริษัทกังเยนไดมอนด์ทูล นะครับ เจ็ดทับสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ตำบลมาบยองพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ก็ผมมีอาการปวดหลังปวดเอว นะแล้วก็บวมที่ขา ก็เลยตัดสินใจทดลองกินดู ว่ายาตัวนี้เห็นสรรพคุณเขาบอกว่าดีก็เลยตัดสินใจทดลอง แล้วก็ได้ผลดี ก็ ร่างกายมันก็เบาขึ้นนะครับขาที่บวม มันก็หาย จากแม่ที่เดินไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็เดินเข้าห้องน้ำเองได้อะไรได้ ก็เป็นผลที่น่าพอใจอยู่นะครับก็ดีนะครับถ้าให้คะแนนก็ ให้ร้อยได้ครับ น้องก็พี่ชายก็จะสั่งไปกินอยู่เดี๋ยวว่าจะส่งไปให้นะอยู่เขต ตลาดสามย่าน อำเภอแกลงนู่นแหละครับ แล้วก็ลูกของแฟน ก็ได้สั่งไปให้กินแล้ว จากนอนอยู่บนเตียง ก็เพิ่งจะเริ่ม เริ่มกินดู แต่คิดว่าน่าจะเดินได้นะครับ คนที่ผมแนะนำใช่ไหม ก็คือญาติของแฟนนะครับ คือชื่อเขาก็วิไลไหลลิน อาการปวดหลังนี่กินก็หายนะครับยกตัวอย่างเช่นแม่กินอยู่คือยาตัวนี้นะครับ กินแล้วมันก็หายดี นะ จากจะต้องประคองเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วท่านเดินเข้าห้องน้ำเองได้อะไรได้ กินข้าวได้ อืม